ค่ะ ม่วยข้าวปลูกค่ะ วันนี้นะคะเรามานำเสนอสิ่งสำคัญให้อีกแล้วค่ะ ต้องบอกค่ะ นี่เลย ประโยชน์มาก ประโยชน์มายเหลือเกิน สิ่งที่เรามานำเสนอวันนี้นะคะ มันเป็นผลที่ดีแล้วก็ประหยัดต้นทุน แล้วก็ต้นทุนต่ำแต่ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ สิ่งเลย สิ่งแรกเลยที่เราเห็นจริงๆเลย คือเราไปใส่ในนาข้าว แล้วอีกการคือหนึ่งเลยจะช่วยย่อยสลายตอซาง แล้วจะทำให้เวลาเราย่อยสลายเนี่ยไม่ไม่ในในทุ่งนาเนี่ยจะไม่เป็นกรดเป็นแก๊ส จะย่อยสลายภายใน เจ็ด วันถึง สิบ วันได้ดีมาก แล้วก็จะทำให้ดินจากที่มันเป็นโหลม ก็จะดินไม่เป็นโหลม แล้วก็ดินจะฟูขึ้น แล้วก็จะทำให้ข้าวเนี่ยสามารถแตกกอได้ดีขึ้นมากกว่า สาม เท่า และได้ผลผลิตมากขึ้นด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยากจะนำเสนอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ค่ะ วิธีทำง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำเลย อันนี้ประมาณ อันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เราจะใช้แค่หนึ่งส่วน แล้วก็ไข่ไก่ ไข่ไก่หนึ่งฟอง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่านี่นะคะ อันนี้ไข่ไก่นะคะ อันนี้เราใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ จะใช้เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็ได้ นี่ค่ะ ไม่ยาก เราก็ตอกไข่ลงไปเลย แล้วเราก็บี้ด้วยนะคะ เราต้องบี้เปลือก บี้เปลือกให้ ให้ ให้เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ บี้เปลือกประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่ไป นี่ค่ะ แล้วก็เขย่านิดนึง เปิดขวดนะคะ อันนี้เป็นหัวเชื้อเรามาแล้วหนึ่งเดือนนะคะ แล้วเราก็มาต่อหัวเชื้อกัน นี่ค่ะ ใช้ หนึ่งจุดสาม ส่วนนะคะ ใช้ หนึ่งจุดสาม ส่วน นี่ค่ะ อ่า ประมาณนี้ เราก็ใช้แล้วเข้าไป เขย่าก่อนนะคะ ต้องเขย่าให้ได้ก่อน นี่ เดี๋ยวเราจะมีประโยชน์เพิ่มเติมนะคะ เราไปอ่านประโยชน์ในเพิ่มเติมในข้อข้อความต่อไปได้ อ่ะ ใส่น้ำค่ะ ขอน้ำหน่อย เปิดเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำไปจนเต็มแล้วก็ไล่ฟอง แล้วเราก็จะตั้งตากแดดไว้ประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้เราทำมาได้ประมาณสองวันแล้วเนาะ ได้สองวันแล้วสีก็จะประมาณนี้ แล้วก็อีกสิบห้าวันเราถึงจะเอาไปใช้ได้ ถ้าไปใช้ในนาข้าวนะคะ ในการย่อยสลายตอซางก็คือไร่ละห้าลิตร หมักไว้ประมาณเจ็ดวัน จะไม่เป็นกรดเป็นแก๊สแต่ฟาง ฟางหรือข้าวที่อยู่ในนาก็จะย่อยสลายด้วย แล้วก็ถ้าเราใช้บำรุงต้นข้าวนะคะ บำรุงต้นข้าวเนี่ย เราก็จะใส่สี่รอบ รอบละยี่สิบวันเราใส่ครั้งหนึ่ง อ่า โอเค นี่นะคะ เราก็ใส่จนเต็ม ใส่จนเต็มแบบนี้ แล้วเราก็พลิกกลับไปแบบนี้ แล้วเราก็ตั้งตากแดดไว้ได้เลย ก็คือใส่ในนาข้าวเนี่ย ต้องบอกค่ะว่า ถ้าย่อยสลายฟางหนึ่งก็คือ หนึ่ง ขวดแบบนี้เลย ห้า ลิตรถึง หก ลิตร ไว้ประมาณ เจ็ด วัน ถ้าใส่ในนาข้าวเป็นบำรุง เป็นบำรุงนะคะ ใส่ทุก ยี่สิบ วัน สี่ รอบ ไร่ละ สอง ลิตร ต้นทุนของเรา ต้นทุนของเราจะอยู่ที่ประมาณลิตรหนึ่งประมาณรวมน้ำ รวมไข่ รวมจุลินทรีย์ด้วย ไม่เกิน เจ็ด บาท ในหนึ่งฤดูกาลเนี่ย เราจะใช้ต้นทุน ต้นทุนในการบำรุงเนี่ย ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งไร่ค่ะ แล้วถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวกดในข้อความแล้วเราจะมีเบอร์โทรไว้ให้สอบถามนะคะ ขอบคุณค่ะ